สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นำท่านไปยังเวทีมวยชั่วคราววัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาชมศึกป้องกันแชมป์โลก ถวายมุทิตาสักการะหลวงพ่อคูณปริสุทโธอายุครบ แปดสิบแปด ปีนะครับ คู่แรกของรายการวันนี้จะเป็นการป้องกันแชมป์โลก หญิง ดับเบิลยู บี ซี รุ่นแบนตัมเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ ของอุษณากรก่อเกียรติยิมนะครับเจอกับเซียงชวนดองนักชกจากจีน เรามาดูประวัติของแชมป์โลกคนนี้กันนะครับ อุษณากรนั้น เป็นชาวอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นแชมป์โลก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี นะครับด้วยการเอาชนะกาเลนา อิวานโนวานักชกจากแมนเกเรียนะครับ นี่เป็นการป้องกันแชมป์โลกเป็นครั้งที่สองนะครับเจอกับนักชกจากจีน น้องเนนั้นมีผลงานการชก สิบเอ็ด ครั้งครับชนะ สิบ เป็นการน็อกเก้าแล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ
ส่วนเซียงจวนดองนะครับอายุ ยี่สิบสาม ปีครับเกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ ที่เมืองเลียวนิงนะครับประเทศจีนวิธีการชกนะครับชนะ แปด แพ้ สอง นะครับชนะน็อกสามครั้งนะครับ ถือว่าเป็นนักชกที่ ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของจีนครับที่เรียกว่าดีที่สุดแล้วตอนนี้ครับมาเจอกับอุษณากร
วันนี้มีคุณสรชัยผลชีวินอาจารย์บัญชาอ่อนวิมลและก็ผมพิเชษฐ์เรือนอินนะครับทำหน้าที่บรรยายนะครับ อุษณากรนั้นเป็นอดีตนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยนะครับเป็นเจ้าของเหรียญทองซีเกม ถึงสองสมัยด้วยกันนะครับ แล้วก็มา turn pro อยู่ในสังกัดของก่อเกียรติยิมนะครับ สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ โดยการคว้าแชมป์โลกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์และก็หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ แพ้ครั้งเดียวครับในการเดินทางไปชกที่ประเทศเม็กซิโกแล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นคู่มวยดุเดือดแห่งปี สองพันเก้า ด้วยนะครับเมื่อครั้งที่แพ้อานามาเรียทอเรส
แฟนมวยก็ร่ำร้องนะครับอยากเห็นอุษณากรต่อยกับอนามาเรียทอเรสสักครั้งหนึ่งและตอนนี้ทอเรสขึ้นไปเป็นแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์แล้วนะครับ อุษณากรเราเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปด มาจะได้ขึ้นเจอกันอีกครั้งนี่มันแน่นอนเพราะว่าอนามาเรียทอเรสก็ไร้คู่ชกเหมือนกันครับที่สูสี เจอกันน็อกน็อกน็อกตลอด
ในขณะที่อุษณากรของเรานั้น ว่ากันว่าในเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นั้นไม่มีคู่ต่อกรที่เรียกว่าแทบจะเหมาะสมแล้วนะครับนักชกจากญี่ปุ่นซึ่งขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของความเก่งกาจมวยหญิงก็ยังไม่มีนักมวยส่งมาชิงแชมป์โลกด้วยนะครับฉะนั้นคงจะต้องส่งอุษณากรไปชกต่างประเทศแล้วครับ อาจจะไปลุยเม็กซิโกอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับหมดยกแรกครับ
กลับมาติดตามยกที่สองกันต่อครับวันนี้ต้องขอบคุณ บริษัทปตทจำกัดมหาชนนะครับขอบคุณปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนน้ำดื่มรีเจนซี่ทาทาผู้นำยานยนต์ประหยัดพลังงานนะครับกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่างโซโลดีควาลิเนียมไมบาซินแก้เจ็บคอแล้วก็ลูกหมากช่วงล่างรถยนต์ตราหัวม้า บี เค พี ครับ
วันนี้ท่านน็อกได้นะครับน้ำมันเหลืองสมุนไพรเซ็งชิมอิเรยดมเชงเชงโดยคุณชุติพลนรคิโรจน์ครับมอบ สามพัน บาทโครงการฟื้นฟูสุขภาพกับเอนไซม์และเจนิฟูดเอนไซม์กล่องสีเขียวโดยไพพลคนขอนแก่นอีก สามพัน บาทนะครับ
จังหวะนี้ครับ แค่ขยับเดินก็ซ้ายตรงครับทำเอาส่วนดองนั้นร่วงให้กรรมการ ภาวุฒิปลื้มสำราญนับเลยนะครับ นับแปด เอาละครับเริ่ม บุกหนักมากขึ้นครับเจอซ้ายตรงๆนะครับของอุษณากร อุษณากรขยับเร่งแล้วครับ วันนี้ได้เปรียบรูปร่างช่วงชก เซจนดองนั้นใช้การ footwork ถอยวนรอบๆเวทีครับ ซ้ายเข้าเป้าไปแล้วหนึ่งครั้ง ตัดขวาลำตัวรุกไล่ตัดเวทีให้แคบลง ดูจังหวะการไล่เบอร์ของอุษณากร มีชื่อเล่นว่าเนนะครับเด็กปากช่องจังหวัดนครราชสีมาขยับอาแล้วครับอยู่ แต่ว่าจนดองนั้น วนออกมาสู่ที่กว้างนะครับเล่นเกมยาวๆ อุษณากรก็ออกไม่เยอะนะครับรอจังหวะเน้นๆ
เสียงชนดงนั้นก็ต้องพยายามประคองตัวนะครับตอนนี้เพราะว่าโดนหมัดอุษณากรเข้าไปนี่ซ้ายนี่ แต่ยังลุกขึ้นมาได้นะครับถือว่าท่าทรหดยังดีครับปกติคู่ชกของเจ้าเนนี่โดนแล้วนี่ไปเลยครับ ยังสามารถลุกขึ้นมาสู้ต่อได้
เรียกว่าห้าฟอร์มหลังของอุษณากรนั้นน็อกตลอดเลยนะครับน็อกยกสองยกสี่ยกสองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งยกสองเนี่ยน็อกมาถึงสามครั้งติดต่อกันแล้วนะครับหมดยกที่สองครับ
สลิมแม็กดื่มแล้วคนมองครับหาซื้อได้ที่ท็อปแล้วก็โลตัส ขอบคุณมหาจักรเดเวล็อปเมนต์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิ
โอ้โห
โอ้โห
ลงไปนั่งสารภาพเลยครับโอ้โดนเข้าไปแล้วครับ แม่นี่นับที่สองของ อุษณากรแล้วนะครับโอ้เสงจวนดองก็ยังลุกขึ้นมาครับ เจอทั้งล่างทั้งบนไปเมื่อสักครู่จะรอดไหมครับยกนี้ต้องดูครับ โอ้โห
เน้นๆโดนไปสี่ห้าหมัดด้วยกันนะครับยกสองนับนะครับยกสาม เร่งครับ ดูเหมือนว่าอุษณากรไม่อยากจะให้เกมยื้อไปถึงยกสี่เลยนะครับ อยากจะเก็บปิดบัญชีในยกนี้เอาละครับเข้ามุมซ้ายซ้ายครับแหม่สยนดอง เอาละครับมุดมุด พยายามจะ วนออกรอบๆเวทีนะครับแต่ว่าอุษณากรตัดมวยเก่งครับตัดมวยตัดเวทีให้แคบลงลุกไล่มาต่อ แม่วันนี้หนึ่งสองสามมาเป็นชุด เซนจดองเข้าไปก่อนรับอีก กรรมการแยกออกมา
แม่ดูแล้วเสียวไส้ครับ พร้อมหมายคุณอมรินทร์พประธานครับน้ำเหลืองสมุนไพรสังเชียมลมเชงเชงรวมทั้ง น็อกได้หรือเปล่ายกนี้ แม่
เร่งในช่วงต้นยกนะครับได้ไปอีกหนึ่งนับ สายตรงอีก เอาละครับลุกไล่ไล่เข้ามุมนี้แม่ต่อยด้วยความมั่นใจครับว่า ซ้ายซ้ายเหนือซ้ายตรงครับโอ้ยครับลูกนี้กรรมการว่าไง แม่ เป็นป้องกันตัวอย่างเดียวเลยครับเซียนชวนดอง
โอ้ย ล็อกครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่ไหวแล้วครับตะยวนดองเหลือจะทนครับ โดนก็ไปขนาดนี้ โอ้โห ป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกครั้งแบบสบายๆนะครับอุษณากร แม่ พยายามเต็มที่สู้เต็มที่ครับต้านไม่ไหวครับอุษณากรเรานี่ต้องไปเม็กซิโกอย่างเดียวครับ พักชมโฆษณาสักครู่กันครับ นะครับอุษณากรนี่เดินหน้าลุกไล่ถล่มเซียงชวนดองนะครับรัวหมัดถล่มเลยครับโอ้โหยำใหญ่ต้มยำเลยใส่สารพัดครับเซียงชวนดองนี่พยายามจะหนีเต็มที่พยายามจะป้องกันตัวก็โอ้เอาไม่อยู่นะครับ ต้านทานความแข็งแกร่งของอุษณากรไม่ได้ หมัดแต่ละหมัดของอุษณากรที่ออกไปนี่โอ้โหซ้ายขวานี่หนักหน่วงเหลือเกินครับนี่ครับสุดจะทนครับเซียงชวนดองลงไปกองเลย
ท่านผู้ชมครับกลับมาบนเวทีครับวันนี้ใช้เวลานาทีเศษของยกที่สามครับอุษณากรเทคนิคน็อกเอาท์คู่ต่อสู้อย่างสวยสดงดงามครับและโอกาสนี้กราบเรียนเชิญพระท่านสุวัฒน์ลิปตพันลบนะครับร่วมกันคาดเข็มขัดแชมป์ให้กับอุษณากร
พบกับ
เข็มขัดเส้นนี้ยังอยู่กับอุษณากรนะครับแล้วก็ไฟต์ต่อไปนะครับจะต้องเดินทางไปป้องกันแชมป์ไฟต์บังคับที่เม็กซิโกนะครับคอยติดตามลูกหลานย่าโมคนนี้ครับนี่คือสายเลือดของชาวนครราชสีมา แล้วโอกาสนี้กับผมขอเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดตั้งย่งงวนก่อสร้างคุณลลดาตั้งชีวเจริญ